สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมานะคะ อธิบายการใช้ to บวก infinitive กันอีกรอบนะคะ จากเมื่อวานที่ครูได้อธิบายไปบางทีแบบครูอาจจะยังอธิบายไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ วันนี้ครูก็เลยทำ PowerPoint มาสรุปง่ายๆ แล้วก็อธิบายให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวครูหันกล้องให้มันตรงก่อน อ่ะ to บวก infinitive ก็คือคำกริยาที่ไม่ผันนั่นเองนะคะ เราเรียก infinitive ตัวนี้ว่า infinitive ก็คือคำกริยาที่ไม่ผัน to ตามด้วยคำกริยาที่ไม่ผันใช้บอกแสดงใช้บอกหรือแสดงวัตถุประสงค์ลูก หมายถึงเพื่อว่านะคะ เดี๋ยวไปดูประโยคกัน I went to the bank to deposit the money. ฉันไปธนาคารเพื่อฝากเงิน I went to the bank to deposit the money. To ตามด้วย infinitive infinitive ในประโยคนี้คือคำว่า deposit ลูก deposit คือคำกริยาที่ไม่ผันนะคะ บอกวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ไปธนาคารเพื่อฝากเงินนะ โอเค ต่อไปนะคะ ไปดูอันที่สอง ตรงนี้ครูพยายามแก้ไอ้ตรงลูกศรนี่มันไปบังตัวหนังสือครูอยู่นะคะ เพราะว่าครูเพิ่งหัดลองทำไอ้การอัดคลิปตรงนี้ดูแล้วทีนี้บางทียังไม่ถนัดเท่าไหร่ในเรื่องของการบังภาพบังอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวครูจะอธิบายไปเลย นอกจาก to ตัวนี้นะคะ จะใช้บอกวัตถุประสงค์แล้ว มันยังมีอีก มีคำอีกนะคะ ที่แปลว่าเพื่อว่าได้อีก แต่ว่าคำเหล่านี้มันจะฟังดูเป็นทางการมากขึ้น แล้วก็ใช้ในการเขียนหนังสือที่มันเป็นทางการเนาะ มีคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่า in order to นะคะ อันแรก in order to อันที่สอง in order that อันที่สาม so that สามคำนี้มีความหมายแปลว่าเพื่อว่าได้เหมือนกับคำว่า to เหมือนกันลูก แต่ว่าสามคำนี้มันจะเป็นคำที่เป็นทางการมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ in order to in order that และ so that สามคำนี้แปลว่าเพื่อว่าได้เหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถแยกคำออกจากกันได้นะคะ ถ้าเราแยกออกจากกันความหมายมันจะเปลี่ยนไปเลยลูก โอเค ต่อไปนะคะ ดูตัวอย่างประโยค ตัวอย่างประโยคมีทั้งหมด4ตัวอย่างเลยนะคะ 4คำ อันแรก แต่ว่าทั้ง 4คำเนี่ย ทั้ง 4 ประโยคนี้นะคะ มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึง เดี๋ยวครูอธิบายไปเป็นประโยคประโยคนะคะ อันแรก I went to the bank to deposit the money. ฉันไปธนาคารเพื่อฝากเงิน วัตถุประสงค์ของเขาก็คือไปธนาคารเพื่อฝากเงิน to บวก infinitive แสดงวัตถุประสงค์ว่าทำอะไรนะคะ อันนี้ประโยคนี้คือไปธนาคารเพื่อฝากตังค์นั่นเองเนาะ ประโยคที่สองลูก I went to the bank in order to deposit the money. อันนี้ก็ บอกวัตถุประสงค์เหมือนกันว่าไปธนาคารเพื่ออะไร In order to ตามด้วย deposit ก็คือ infinitive ไปธนาคารเพื่อฝากเงินเนาะ In order to ตัวนี้มันแปลว่าเพื่อว่าได้เหมือนกันแต่มันจะใช้ให้มันเป็นทางการมากขึ้น โอเค ประโยคที่ 3 I went to the bank in order that I can deposit the money นักเรียนดูประโยคนี้ดีๆ In order that เมื่อกี้ครูบอกว่าหมายถึงเพื่อว่านะคะ แต่ข้อแตกต่างของมันก็คือหลัง in order that จะไม่ตามด้วย infinitive แล้ว มันจะตามประโยค มันจะตามด้วยประโยค ลูกศรที่ครูชี้มาข้างล่างตรงนี้นะคะ In order that บวก sentence ก็คือ in order that ตามด้วยประโยคนั่นเอง ประโยคที่ตามก็คือ I can deposit the money ฉันไปธนาคารเพื่ออะไร เพื่อไปฝากเงิน ประโยคนี้ก็จะดูเป็นแบบภาษาที่ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะ ประโยคสุดท้ายลูก I went to the bank so that I can deposit the money ฉันไปธนาคารเพื่ออะไร เพื่อฝากเงิน so that มีความหมาย แปลว่าเพื่อว่าได้เหมือนกัน แต่มีข้อแตกต่างก็คือหลัง so that จะตามด้วย sentence ก็คือประโยคนั่นเองนะคะ เหมือนกับคำว่า in order that นั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือ to in order to ตามด้วย infinitive in order that และ so that ตามด้วยประโยคหรือ sentence นะคะ โอเคนะไปดูหน้านี้ อันนี้คุณจะสรุปง่ายๆคือทั้งคำที่บอกวัตถุประสงค์ทั้งหมดเนี่ยสรุปสั้นๆ คือมี 4 คำลูกมี 4 คำนะคะคำแรกก็คือคำว่า to คำที่ 2 in order to ปีกกาก็คือ 2 ตัวนี้จะตามด้วย infinitive คำที่ 3 และ 4 in order that so that นะคะ 2 ตัวนี้จะตามด้วย sentence ตามด้วย sentence หลักการจำก็คือเราดูที่ to ถ้ามี to ตามด้วย infinitive ถ้ามี that ตามด้วย sentence อันนี้คือทริคการจำง่ายๆเนาะสุดท้ายลูกตัวอย่างประโยคครูยกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 คำเลยนะคะ ทั้งมี to in order to in order that แล้วก็ so that นะคะ I went to the bank to deposit the money. I went to the bank in order to deposit the money สองประโยคนี้มี to ตามหลัง to เป็น infinitive นะคะ infinitive คำจำกัดความ infinitive ครูพูดย้ำๆซ้ำๆก็คือคำกริยาที่ไม่ผันนั่นเองนะคะ ต่อไป I went to the bank in order that I can deposit the money. I went to the bank so that I can deposit the money สองประโยคนี้ตามมี that ตามหลัง that ต้องเป็น sentence sentence ก็คือประโยค ประโยคก็คือ I can deposit the money. I can deposit the money ตัวนี้ตามหลัง in order that แล้วก็ so that นะคะนั่นเอง แต่ว่าทีนี้เมื่อวานนี้ครูได้ให้แบบฝึกหัดไปใช่ไหมลูก ครูไปยกเลิกแล้ว อันนั้นแบบฝึกหัดครูคิดว่าน่าจะยากยากไปหน่อย แล้วก็นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ วันนี้ครูให้แบบฝึกหัดไปใหม่ แบบฝึกหัดนี้มีเฉพาะ To บวก verb infinitive เท่านั้น ไม่มี in order to in order that แล้วก็ so that นะคะ ให้ลองทำแบบฝึกหัด เฉพาะแค่ประโยคที่มี to แล้วก็ตามหลังด้วย infinitive เท่านั้นเอง มีประมาณมี 9 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองไปทำดู โอเคสำหรับ to อธิบายง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้ นักเรียนถ้าไม่เข้าใจนะ นักเรียนก็ฟังหลายๆรอบ ลองฟังหลายๆรอบ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงในคาบต่อไปในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ